กัมพูชาเป็นประเทศที่มีเครือข่ายสแกมเมอร์มากกว่า หกสิบ แห่ง มีมูลค่าความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของผู้คนทั่วไปทั้งโลกรวมแล้วมากถึงหลักล้านล้านบาทเลยครับ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังเอาเงินเปื้อนเลือดและน้ำตาของเหยื่อจำนวนมากมาฟอกให้สะอาดในประเทศไทย แก๊งสแกมเมอร์จะต้องฟอกเงินด้วยวิธีต่างๆ แต่คำถามคือทำไมพวกเขาถึงเข้ามายังระบบตลาดหุ้นและกองทุนของไทยได้อย่างง่ายดาย และจริงหรือไม่ที่ตอนนี้เรากำลังกลายเป็นศูนย์กลางการอำนวยความสะดวกต่อการฟอกเงินระดับโลก สำรวจความฉ้อฉลและผลกระทบที่เกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนได้ในรายการ Key Message ครับ อาชญากรรมจากการหลอกลวงสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำ แต่เงินที่ได้มาต่อให้มากแค่ไหน ก็ถือเป็นเงินสกปรกครับ ดังนั้นอาชญากรรมหรือว่าอาชญากรสแกมเมอร์จะต้องหาวิธีจัดการกับเงินจำนวนมาก ทั้งการเก็บเป็นเงินสด และการกระจายไปฝากไว้ในบัญชีธนาคารด้วยชื่อของคนอื่น เพื่อรอเอาเงินออกจากบัญชี ไปซื้อเหรียญคริปโต เปลี่ยนเงินเป็นพระเครื่อง เป็นรถสปอร์ต นาฬิกาหรูบ้างก็เอาไปซื้อทอง หรือว่าเปลี่ยนเงินปึกใหญ่ให้เป็นโฉนดหนึ่งฉบับ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปิ่นแก้ว เหลืองอารามศรี อาจารย์ประจำภาควิชาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยา คณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เคยอธิบายกับรายการ Key Message ให้ฟังนะครับ ถึงวิธีการฟอกเงินว่าสามารถเป็นไปได้หลายวิธีอย่างที่กล่าวไว้ข้างต้น และช่วงที่เราเห็นอยู่บ่อยครั้งก็คือการเอาเงินไปเปิดร้านปลอมๆที่ไม่ได้ตั้งใจจะมาทำมาค้าขายจริงๆครับ เพียงแค่ต้องการทำให้เงินสกปรกมันมีที่มาที่ไปเท่านั้นเอง
ผู้ที่ไปเป็นล่ามในธุรกิจพวกนี้เขาก็เล่าให้ฟังว่ากิจการพวกนี้เป็นเป็นกิจการที่ไม่ได้ทำกันแบบถาวรไม่มีใครจะอยู่กับที่เนี่ยไปนานนั้นพวกเจ้าของธุรกิจส่วนใหญ่ก็คือตั้งเป้าว่าจะทำเงินให้ได้ประมาณนี้ประมาณนี้หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะหอบเงินมาลงทุนในไทยในกรณีที่เขากลับบ้านตัวเองไม่ได้สมมติว่าเขาถูกแบ็คลิสต์ดังนั้นเนี่ยไทยก็เลยกลายเป็นสวรรค์ เป็นทั้งแหล่งเกษียณกับเป็นแหล่งพักเงินน่ะ คืออันนี้มันเป็นคล้ายๆกับวิธีการในการฟอกเงินแบบหนึ่งคือในยุคก่อนเนี่ยที่ยังคง ยังคงจัดการเงินสดอ่ะคืออย่างที่พูดไปตอนต้นว่าพอได้เงินจากการหลอกลวงมาปั๊บโอนเข้าบัญชีไทยใช่ไหม แล้วก็บัญชีม้าหลายบัญชีแต่สุดท้ายคือถอนมาเป็นเงินสดนั้นเขาจะต้องจัดการเงินสดเนี่ยทันทีเพื่อที่จะทำให้เงินมันเข้าระบบวิธีการก็คือเอาไปซื้อบ้านซื้อคอนโดทำร้านอาหารนะทำร้านหม่าล่าหรือว่าอะไรต่ออะไรใช่ไหมเพื่อที่จะทำให้เงินสดเนี่ยมันเปลี่ยนรูป มาสู่กิจการพวกนี้เพื่อที่กิจการพวกนี้ ไปทำธุรกิจต่อก็จะมีเงินสด บริสุทธิ์หรือเงินสดที่สะอาดโผล่มา อันนี้ก็บอกว่าแถวกัมพูชาใช้วิธีนี้เยอะ คือทำดีลกับไอ้ร้านที่มันขายสินค้าอะไรต่ออะไร แล้วคุณเอาเงินเนี่ยไปผ่านร้านนั้น คุณอาจจะไม่ได้ซื้อสินค้าจริง คุณจะเสีย ค่าเปอร์เซ็นต์สัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นค่าจัดการอ่ะ มันก็จะเป็นเงินจากการขายสินค้าของร้านนั้น นะคะ แล้วก็กลับเอามาสู่มือของพวกกลุ่มทุนอาชญากรรมอีกทีหนึ่ง
แต่การจะไปถึงจุดที่ว่าซื้อสินค้าซื้อบ้านซื้อคอนโดหรือเปิดธุรกิจบังหน้าเพื่อฟอกเงินมันก็ไม่ได้ง่ายดายขนาดนั้นนะครับเพราะว่าอาชญากรสแกมเมอร์เหล่านี้มักจะมีชื่ออยู่ในแบล็คลิสต์ของหลายประเทศหรือว่ามีบัญชีไว้หมุนเงินอยู่แล้วถ้าจะเปิดเพิ่มอีกจำนวนมากด้วยชื่อของตัวเองก็เป็นสิ่งที่ผิดสังเกตและทำให้ถูกจับได้ครับดังนั้นวิธีการแก้ปัญหาของพวกเขาก็คือจะต้องหานอมินีมาเปิดบัญชีแทนที่เราเรียกกันว่าบัญชีม้า ข้อมูลของตำรวจไซเบอร์อธิบายรูปแบบของบัญชีม้าในประเทศไทยว่ามี สองถึงสาม ประเภทหลักๆครับประเภทแรกก็คือบัญชีม้าบุคคลเป็นคนทั่วไปครับที่รับจ้างไปเปิดบัญชีธนาคารด้วยชื่อตัวเองเพื่อเป็นทางผ่านในการโยกย้ายเงินจากธนาคารหนึ่งไปยังอีกธนาคารหนึ่ง รูปแบบที่สองก็คือบัญชีม้าห้างหุ้นส่วนอันนี้หมายถึงการเปิดบัญชีในนามบริษัทที่ดูผิวเผินเหมือนจะมีเงินหมุนเวียนประหนึ่งว่าทำธุรกิจจริงๆแต่พอเจ้าหน้าที่ตำรวจลงพื้นที่ตรวจสอบจะพบครับว่าบริษัทที่ใช้อ้างในการเปิดบัญชีมันไม่มีอยู่จริงครับที่อยู่บริษัทก็เป็นแค่ที่ดินว่างเปล่าไม่มีอาคารไม่มีการทำธุรกิจที่ทำให้เกิดคำถามตามมาว่าแล้วทำไมถึงเปิดบัญชีหรือว่าจดเป็นบริษัทได้และอีกประเภทหนึ่งก็คือบัญชีม้าเทศครับหมายถึงบัญชีม้าที่เปิดโดยชาวต่างชาติและจะโอนเงินผิดกฎหมายโดยใช้ซิมผีหรือว่าซิมม้าที่ไม่ได้ลงทะเบียนชื่อจริงเพื่อกดเงินสดผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ในประเทศเพื่อนบ้านเพื่อหลีกเลี่ยงการยืนยันตัวตนทางโทรศัพท์มือถือครับ แม้การฟอกเงินในรูปแบบที่ว่ามาเหมือนจะมีอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองใช่ไหมครับแต่เรื่องราวนี้ถือว่าเป็นเพียงแค่ส่วนเล็กๆในขบวนการฟอกเงินของอาชญากรสแกมเมอร์เพราะเป็นการฟอกเงินในรูปแบบเอกชนขนาดเล็กไปจนถึงขนาดกลางครับจำนวนเงินหมุนเวียนอาจจะยังไม่ได้มากมายนักเมื่อเทียบกับการฟอกเงินในระดับที่ใหญ่กว่ามีตัวละครจำนวนมากที่จะทำให้วิธีการฟอกเงินนั้นซับซ้อนและก็ถูกจับได้ยากยิ่งกว่าเดิม ซึ่งเงินที่ว่านี้มีจำนวนมหาศาลอย่างที่เราคาดไม่ถึงและเกี่ยวพันกับผลประโยชน์ของรัฐและประชาชนมากกว่าที่คาดคิดครับ เมื่อเงินสกปรกของแก๊งหลอกลวงมีมากถึงหลักพันล้านบาทหมื่นล้านบาทหรือระดับแสนล้านบาทการฟอกเงินแบบเดิมๆที่กล่าวไป เริ่มไม่เพียงพอแล้วครับ จึงเกิดไอเดียว่าถ้าเอาเงินไปยังตลาดหุ้นหรือกองทุนต่างๆ ซื้อกรมธรรม์ประกันภัยขนาดใหญ่ และตกลงให้บริษัทประกันนำเงินไปลงทุนในหุ้น request ให้เอาเงินไปฟอกใน sector ขนาดใหญ่ของประเทศ อย่างอสังหาริมทรัพย์ พลังงาน Entertainment Complex สถาบันการเงิน แม้แต่กระดานคริปโต ไปจนถึงความพยายามเข้ายึดกุมสถาบันหลักของไทย ผ่านการฟอกเงินกับหน่วยงานรัฐ ที่ไม่เป็นส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ บลจ.หรือบริษัทที่รัฐถือหุ้นอยู่ พอต้องการเอาเงินเข้าตลาดหุ้นหรือกองทุน แต่เงินยังคงเป็นเงินสกปรก สิ่งที่แก๊งสแกมเมอร์จำเป็นจะต้องมีก็คือบริษัทบังหน้า หรือหานายหน้าครับ บริษัทบังหน้าหรือนายหน้าจะมาจัดการเพื่อไม่ให้เกิดความสงสัยเรื่องที่มาของเงิน ที่จะเอาเข้ากองทุนหรือว่าไปซื้อหุ้น เช่นกรณีบริษัทอสังหาริมทรัพย์แห่งหนึ่ง ที่เปิดทำการอย่างถูกต้องตามกฎหมายไทย แต่จริงๆแล้วเป็นที่เอาไว้ใช้ฟอกเงินเทาครับ แล้วเอาเงินไปซื้อหุ้นผ่านกลไกของตลาดหลักทรัพย์ หรือผ่านการตั้งกองทุน หรือกรณีที่บอร์ดบริษัทหลายเจ้าดูไม่มีความเชื่อมโยงกัน แต่เมื่อสืบทราบกลับพบว่าเป็นกลุ่มฟอกเงินเดียวกัน แล้วก็มารวมอยู่ในกองทุน หุ้น หรือว่าบลจ.เดียวกัน จนกลายเป็นมหากาพย์การฟอกเงินผ่านตลาดหุ้นและกองทุนของรัฐและเอกชนในไทย อีกหนึ่งวิธีที่ง่ายดายกว่าที่คิดก็คือ กรณีที่บริษัทแห่งหนึ่งมีทุนจดทะเบียนเริ่มต้นแค่ สิบ ล้านบาท อยู่ไปสักพักหนึ่งเพิ่มทุนจดทะเบียนเป็น หกร้อย ล้านบาท แล้วก็เพิ่มเป็นพันล้านบาท จากนั้นก็ปิดบริษัทไปดื้อๆ ฟอกเงินจนเสร็จ แล้วก็หนีหายไปโดยไม่ถูกจับกุม ผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินรายหนึ่งเล่าให้กับรายการ Key Message ฟังครับว่าเหตุผลที่สังคมเพิ่งได้มามองเห็นความผิดปกติที่เกิดขึ้นในตลาดหุ้น กองทุนหรือกระดานคริปโต ส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะว่าเราคุ้นชินที่เห็นข่าวของเหล่าเศรษฐี นักการเมือง นักธุรกิจที่ทำธุรกิจปกติ แต่ต้องการฟอกเงินเพื่อเลี่ยงภาษีกันจนชินตาอยู่แล้วครับ เลยไม่มีใครคาดคิดว่าเป็นเงินของสแกมเมอร์ จนกระทั่งเริ่มมีคนจับสังเกตพฤติกรรมการฟอกเงินของขบวนการอาชญากรรมข้ามชาติในไทย ที่ได้จากเคสบริษัทพลังงานแห่งหนึ่งครับ ที่พบว่ามี unknown player หรือผู้เล่นจากไหนก็ไม่รู้ กระโดดเข้ามากวาดหุ้นในราคาสูง จนได้ไปมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีนักวิชาการและนักเศรษฐศาสตร์ สืบค้นเส้นทางการเงินที่ผิดปกติของบริษัทบริหารสินทรัพย์เจ้าหนึ่งครับ ที่พบว่าบริษัทนี้มีความเกี่ยวข้องกับนายหน้าบี ผู้ถูกขึ้นแบล็คลิสต์เกือบทั่วโลกจากการทำสแกมเมอร์และฟอกเงิน และปัจจุบันก็มาทำธุรกิจที่ไม่มีใครตรวจสอบได้ชัดเจนอยู่แถวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีภาพถ่ายจำนวนมากหลุดออกมาสู่สาธารณะครับว่านายหน้าบีคนนี้มีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับเจ้าของธนาคารแห่งหนึ่งที่ปล่อยกู้ให้กับโครงการคาสิโนของแก๊งสแกมเมอร์ในประเทศเพื่อนบ้าน มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับนักการเมืองในประเทศอาเซียน นักธุรกิจจีนกัมพูชาสีเทา ที่ทางการจีนและสหรัฐหมายหัวขึ้นบัญชีดำเอาไว้ จากการฉ้อโกงออนไลน์ ค้ามนุษย์ ฟอกเงินผ่านสกุลเงินดิจิทัล สับเปลี่ยนเงินเทาเป็นสินทรัพย์ต่างๆ ในรูปแบบ hybrid scam ด้วยความใกล้ชิดที่ว่านี้ครับทำให้เหล่านักวิชาการและนักการเงินเกิดข้อสงสัยครับว่า บริษัทบริหารสินทรัพย์แห่งนี้มีที่มาของเงินที่บริสุทธิ์แท้จริงหรือไม่ แต่ด้วยความที่บริษัทบริหารสินทรัพย์นี้ลงทุนในกองทุนประเภทหุ้นกู้ ที่ดึงเงินจากนักลงทุนหลายรายมาใช้ครับ มันจึงทำให้ไม่สามารถมองเห็นได้ว่าใครเป็น ยู บี โอ หรือผู้ได้รับผลประโยชน์ที่แท้จริงกันแน่ แหล่งข่าวของเรายังระบุอีกครับว่ามีกรณีที่น่าสนใจเกิดขึ้นกับสหกรณ์ที่มีอยู่ทั่วประเทศ และมีสินทรัพย์รวมแล้วหลักล้านล้านบาท เพราะว่าโดยปกติแล้วสหกรณ์จะถูกหน่วยงานรัฐดูแลเพื่อไม่ให้เอาเงินไปลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงครับ เพราะว่าหากสหกรณ์ล้มขึ้นมา มันก็จะเกิดผลกระทบเป็นวงกว้าง แต่ว่าอยู่ๆกลับมีร่างประกาศกระทรวงฉบับหนึ่ง เนื้อหาโดยสรุปก็คือการระบุครับว่าสหกรณ์ห้ามลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยง แต่ถ้าจะลงทุนจริงๆ ต้องลงทุนผ่านบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนหรือบลจ.ที่เป็นรัฐวิสาหกิจ หรือหน่วยงานของรัฐถือหุ้น และหนึ่งในนั้นก็คือบริษัทที่ผู้ถือหุ้นใหญ่มีความเชื่อมโยงกับนายหน้าบีครับ นั่นเท่ากับว่าหากประกาศดังกล่าวนี้ถูกบังคับใช้จริง กลุ่มเครือข่ายที่มีความเชื่อมโยงกับนายหน้าบี ทั้งนักการเมืองต่างชาติ อาชญากร นักธุรกิจสีเทาก็จะสามารถนำเงินเทาที่ไม่มีที่มาที่ไปเข้าไปปะปนกับสินทรัพย์ระดับประเทศ ที่ไม่ใช่แค่ว่าเอาเงินสกปรกไปปนนะครับ แต่เมื่อเลือกเข้ามาลงทุนในบริษัทที่รัฐถือหุ้น แล้วก็สามารถส่งอิทธิพลต่อการกำหนดนโยบายของรัฐ ก็สามารถได้รับสิทธิบางอย่าง เช่น เข้ามาบริหารจัดการสินทรัพย์ของสหกรณ์ได้ด้วย แต่โชคดีครับที่มีผู้คัดค้านการออกประกาศฉบับนี้ จนที่สุดแล้วถูกตีตกไปเสียก่อน นอกจากนี้ยังมีการเปิดเผยข้อมูลของนักวิชาการหลายกลุ่มยังระบุครับว่าบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนนี้เป็นผู้จัดการกองทุนใหญ่ๆสองกองทุนของประเทศไทยที่จัดตั้งโดยรัฐบาลไทยด้วยครับ อีกเส้นทางการเงินที่น่าสนใจก็คือประเด็นค่าเงินบาทแข็งขึ้น โดยผลส่วนหนึ่งมาจากการนำไปซื้อขายทองคำ เพราะว่ามีการจับสัญญาณความผิดปกติในการส่งออกทองไปกัมพูชาครับ แล้วก็พบว่ามียอดพีคในช่วงเลือกตั้ง จึงอาจเป็นไปได้ครับว่าเงินจากสแกมเมอร์ถูกโยกเข้ามาในไทย ทั้งรูปแบบของดอลลาร์หรือ ยู เอส ดี ที แล้วก็แปลงเป็นเงินบาทเพื่อไปซื้อทองรูปพรรณ เป็นอีกหนึ่งในวิธีฟอกเงินที่ง่ายดายกว่าการทำธุรกิจกับสถาบันการเงิน หรือว่าให้ผู้บริการดิจิทัลต่างๆ เพราะว่าการซื้อทองมันไม่จำเป็นจะต้องผ่านการพิสูจน์หรือว่ายืนยันตัวตนลูกค้าว่าเอาเงินจากไหนมาซื้อทองครับ กลายเป็นว่าพอแค่มีเงินก็ซื้อทองได้แล้ว พวกเขาก็เริ่มสะสมทองมากขึ้นเรื่อยๆ พอมีความจำเป็นต้องใช้เงินก็โยกสินทรัพย์ของตัวเองกลับไปยังกัมพูชา พฤติกรรมนี้ที่เกิดขึ้นในไทยอาจจะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เงินบาทแข็งค่า จากการต้องการเอาเงินสกุลอื่นที่ไม่มีที่มาที่ไปมาแปลงเป็นเงินบาท แล้วก็นำเงินบาทไปซื้อทองนั่นเองครับ จากเรื่องราวเหล่านี้บางคนอาจจะมองว่านี่คือความจริงที่ยังพิสูจน์ไม่ได้ บางคนอาจจะมองว่าเป็นการกล่าวหาที่ร้ายแรง เพราะว่าถึงจะเห็นได้ชัดว่าเส้นทางการเงินจำนวนหนึ่งมันมีความผิดปกติ แต่ก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้อยู่ดีครับว่าเป็นเงินที่มาจากขบวนการสแกมเมอร์จริงๆ รวมถึงข้อมูลที่แต่ละคนถืออยู่ก็ยังคงกระจัดกระจายครับ ยังไม่สามารถนำมารวมกันเพื่อเชื่อมต่อเส้นทางการฟอกเงินที่มีเส้นทางที่มีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนสูงได้สำเร็จ จากข้อมูลจำนวนมากที่ถูกเปิดเผยต่อสาธารณะ มูลค่าของเงินลงทุนที่นายหน้า บี นำเข้ามายังตลาดหุ้นไทย มีมากกว่า สองหมื่น ล้านบาทครับ ยังไม่รวมเงินลงทุนตามบริษัทอีกมากที่อยู่นอกตลาดหุ้น รวมแล้วอีกหลายพันล้านบาท เวลานี้ไม่ใช่แค่ชื่อของนักการเมืองกัมพูชาหรือว่านักธุรกิจจีนและกัมพูชาเท่านั้นที่ถูกพูดถึงครับ แต่ยังมีการพาดพิงชื่อของข้าราชการระดับสูงของไทย นักธุรกิจชื่อดังของไทย ไปจนถึงนักการเมืองและอดีตนักการเมืองระดับชาติ ที่ต้องสงสัยว่าทำไมพวกเขาเหล่านี้ถึงมีความสัมพันธ์กับนายหน้าฟอกเงินระดับโลกคนนี้ และด้วยอำนาจที่กลุ่มคนเหล่านี้ถืออยู่ในมือ สิ่งที่จะต้องพิสูจน์ทราบให้แน่ชัดก็คือ พวกเขามีส่วนร่วมด้วยช่วยกัน อำนวยความสะดวกให้แก๊งอาชญากรข้ามชาติ สามารถฟอกเงินในไทยได้ง่ายดายขึ้นหรือไม่ ไปจนถึงข้อครหาที่รุนแรงยิ่งกว่า อย่างการตั้งคำถามของสังคมว่า หรือจริงๆแล้วบุคคลเหล่านี้อาจจะมีสถานะคล้ายกับนายจ้างที่โยนเงินไปให้นายหน้าบีไปฟอกเงินด้วยกันแน่ เรื่องราวนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของพฤติกรรมต้องสงสัยของเครือข่ายสแกมเมอร์ที่เข้ามาฟอกเงินในตลาดหุ้นและกองทุนไทยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานี้คงไม่ใช่แค่ตัวอย่างของกลุ่มนายหน้าบีเพียงคนเดียว แต่ขบวนการเหล่านี้ยังมีผู้เล่นและนายหน้าอีกมากครับ ที่ยังคงใช้ประเทศไทยของเราเป็นฐานที่มั่นในการฟอกเงินแบบนี้ต่อไป ถ้าเรามองเฉพาะเส้นทางการเงินอย่างเดียวเราจะเห็นแค่ความผิดปกติทางตัวเลขครับ แต่ถ้าถอยออกมาดูภาพใหญ่ทั้งภาพ เราจะได้เห็นถึงปัญหาโครงสร้างรัฐไทยที่ไม่แข็งแรง การบังคับใช้กฎหมายที่อ่อนแอ ความเจ็บปวดของผู้คนที่ถูกหลอกลวง และอำนาจบางอย่างที่ทำให้ไทยไม่สามารถจัดการกับขบวนการฟอกเงินของเหล่าอาชญากรแก๊งสแกมเมอร์ได้อย่างจริงจัง หากเทียบกับประเทศอื่นๆ ที่ดูจะมี action ต่อการตรวจสอบเรื่องนี้อย่างเข้มข้นอย่างกรณีของสหรัฐและเกาหลีใต้ คำว่าโครงสร้างของรัฐที่ไม่แข็งแรงมันมีความหมายกว้างขวางครับ ทั้งจากการที่ข้าราชการมักตอบว่าไม่สามารถแก้ปัญหาได้ เพราะว่าอยู่นอกเหนือขอบเขตความรับผิดชอบ ไม่เกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ จะต้องหาเจ้าภาพมาจัดการเรื่องนี้ก่อนจะเริ่มแก้ปัญหาได้ รวมถึงขาดการประสานงานด้านข้อมูลระหว่างหน่วยงานรัฐด้วยกันเอง หรือหน่วยงานรัฐกับภาคเอกชนและภาคประชาชน เช่นกลต ปปง ธนาคารแห่งประเทศไทยตำรวจไซเบอร์ และกระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้อง การฟอกเงินสกปรกในทุกกระบวนการทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่เป็นปัญหาที่รอไม่ได้แล้วครับ เพราะเรื่องนี้เกี่ยวพันกับความทุกข์ยากของประชาชนทุกคน ไม่ว่าคุณจะรวยจะจน จะอายุมากหรืออายุน้อย ทุกคนมีโอกาสจะถูกแก๊งสแกมเมอร์หลอกให้สูญเสียทุกอย่างได้พอๆกันทั้งนั้นครับ ดังนั้นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการทำงานของรัฐคือการเร่งตัดวงจรการทำงานของแก๊งสแกมเมอร์เหล่านี้ครับ ต้องตัดเส้นทางการเงิน ตรวจสอบความผิดปกติในตลาดหุ้นและกองทุนอย่างจริงจัง และถ้าอย่างไรก็ยังหาเจ้าภาพรับผิดชอบไม่ได้ รัฐก็ควรจะต้องตั้งหน่วยงาน หรือคณะทำงานเฉพาะกิจขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหานี้อย่างเร่งด่วน แต่ในกรณีที่เลวร้ายที่สุด หากเกิดการตั้งคณะทำงานขึ้นมาจริงๆ แล้วพบว่าบุคคลที่นั่งหัวโต๊ะดันไปมีความเกี่ยวข้องไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง กับผู้ถูกกล่าวหาว่าอยู่ในขบวนการฟอกเงินของกลุ่มอาชญากรรมแก๊งสแกมเมอร์ ความกังวลของนักวิชาการและนักการเงินที่ติดตามประเด็นนี้อย่างใกล้ชิด คือหน่วยงานไหนจะกล้าทำงาน โดยไม่ต้องกลัวว่าตัวเองจะเดือดร้อน ไหนจะกังวลว่าที่ว่าจะเกิดการใช้อำนาจกดดันไม่ให้การจัดการคืบหน้าหรือเปล่า สังคมจะรู้ได้อย่างไรว่า รายงานผลการปฏิบัติงานที่ออกมาจะเป็นรายงานที่จริงและถูกต้อง รัฐไทยจะต้องทำให้ทุกคนเห็นครับว่าเราจริงจังกับเรื่องนี้ และจะทำอย่างไรให้วัฒนธรรมการลอยนวลพ้นผิดหายไปจากสังคม เพื่อเป็นตัวอย่างให้อาชญากรทั่วโลกได้เห็นครับว่าไทยมีการบังคับใช้กฎหมายที่เข้มงวด มีกระบวนการปราบปรามอาชญากรรมที่จริงจัง ไม่นิ่งเฉย ไม่นิ่งนอนใจ แสดงให้โลกเห็นครับว่าไทยใส่ใจกับการแก้ปัญหานี้ เพราะว่าถ้าไม่แก้สุดท้ายแล้วไทยอาจจะกลายเป็นศูนย์กลางของสิ่งที่เราไม่อยากจะเป็นครับ เราจะเปลี่ยนจากความต้องการจะเป็น Financial Hub ดึงดูดการลงทุนที่ดี กลายเป็นศูนย์กลางอำนวยความสะดวกในการฟอกเงินระดับโลก และคงไม่มีใครได้ทันคาดคิดครับว่าพื้นที่ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในการฟอกเงินสกปรกจำนวนมหาศาล ก็คือตลาดหุ้นและกองทุนของประเทศไทย และด้วยความยากลำบากจากหลากหลายปัจจัยและเหตุผล ก็อาจจะทำให้ปัญหาการหลอกลวงออนไลน์ กระบวนการฟอกเงินสกปรกที่ถูกระบุว่ามีอยู่จริงในประเทศไทย ไม่ได้รับการแก้ไขทันท่วงที และค่อยๆเลือนหายไปตามกาลเวลา เหมือนกับปัญหาอีกมากมายในประเทศนี้ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการ Key Message และเปลี่ยนความเห็นรวมถึงข้อมูลดีๆกับเราอย่างต่อเนื่องนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ากดฟีเจอร์ Super Thanks เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ